3 สาเหตุหลักนะคะที่คนส่วนใหญ่มักพลาดเวลาไปยื่นกู้ซื้อรถยนต์ แล้วพอไม่ผ่านก็กลับมาให้พี่หน่อยแก้งานให้นะคะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ก็คือสาเหตุของการศึกษาข้อมูลนั่นเอง ลูกค้าหลาย ๆ คนนะคะไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนว่าการจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์เนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะทำให้ไปยื่นกู้มาแล้วเนี่ยก็อาจจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่2นะคะก็คือไปเจอคนจัดไฟแนนซ์ไม่เป็นหรือจัดไฟแนนซ์ไม่เก่งนะคะ หลาย ๆ คนโทรมาหาพี่หน่อยเรื่องนี้เยอะมากเลยก็คือ ไปจัดมาแล้วพี่เขาจัดไม่ได้จัดให้ไม่ผ่านขอค้ำบ้างปรับดาวบ้าง สาเหตุก็เพราะว่าอาจจะไปเจอคนที่จัดไฟแนนซ์ยังไม่เก่ง หรือขาดประสบการณ์ชำนาญการในการยื่นกู้ไฟแนนซ์เพราะแต่ละไฟแนนซ์นะคะชอบลูกค้าไม่เหมือนกัน บางไฟแนนซ์ลูกค้าภาระเยอะจัดได้ บางไฟแนนซ์ภาระเยอะลูกค้าไม่รับนะคะ บางไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าอาชีพค้าขายไฟแนนซ์นี้ชอบอีกไฟแนนซ์หนึ่งไม่ชอบ บางไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้ารับสดไม่มีประกันสังคม ก็ไปยื่นผิดที่ผิดทาง พอยื่นผิดเท่านั้นชีวิตเปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นการยื่นกู้ไฟแนนซ์สาเหตุที่ 2 ก็คือถ้าคุณไปเจอคนที่จัดไฟแนนซ์ไม่เป็นก็อาจจะพลาดได้นะคะ ส่วนสาเหตุสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพี่หน่อยขออ่านโพยนิดนึงสาเหตุสุดท้าย สาเหตุที่ 3 อันนี้สำคัญที่สุด ก็คือลูกค้าไปหลงโฆษณาชวนเชื่อนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ หลายคนเลยโฆษณาจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถได้ไม่ต้องค้ำติดแบ็คลิสต์ก็จัดผ่านโฆษณาพวกนี้เยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายย้อนไปข้อหนึ่งคือขาดการศึกษาข้อมูลว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันทำได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือเราได้ถามคนขายชัดเจนละเอียดทุกกระเบียดนิ้วจริงหรือเปล่าว่า ตัวผมเป็นเครดิตแบบนี้นะ อาชีพทำแบบนี้นะ ติดแบ็คลิสต์มาแบบนี้นะ สามารถทำให้ผมฟรีดาวน์ได้จริงหรือเปล่า สามารถช่วยให้ผมออกรถได้จริงหรือเปล่า สามารถไม่ต้องใช้คนค้ำได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ อันเนี้ยสาเหตุที่ 3 ก็คือการหลงโฆษณาชวนเชื่อที่พอไปแล้วสุดท้ายจัดไม่ได้ ลูกค้าหลายคนเลย พี่หน่อยผมไปจัดมาแล้วเนี่ยคุยกับพี่หน่อยดีๆสุดท้ายไปจัดที่อื่น จัดไม่ผ่านเขาบอกอายุน้อยเกินไป เขาบอกว่าเงินดาวน์ไม่พอ เขาบอกว่าต้องมีคนค้ำเขาบอกว่าไม่ผ่านเงื่อนไขธนาคาร หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การที่เราจะเชื่อโฆษณาพวกนี้ได้ เราก็ต้องศึกษาคนขายดีๆ สักนิดนึงนะคะ อยากให้ลูกค้าค่ะ ศึกษาทุกอย่างให้ละเอียดก่อนที่จะมีการยื่นกู้ไฟแนนซ์พี่หน่อยห่วงตรงนี้มากๆนะคะ นี่คือ 3 สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้ลูกค้าหลายคนไปยื่นแล้วไม่ผ่าน ไม่ผ่านปุ๊บกลับมาให้พี่หน่อยแก้ ถ้าคุณไม่อยากต้องแก้งานแบบนี้นะคะ ไม่อยากจะให้จัดไฟแนนซ์หลาย ๆ รอบแล้วตัวเครดิตตัวเองช้ำแบบนี้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาพี่หน่อยได้ พี่หน่อยเองเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากมาย และที่สำคัญเราคือเบอร์หนึ่งเรื่องของการจัดไฟแนนซ์รถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะคะ บ๊ายบายค่ะ